วิธีการติดตั้ง Appserv ก่อนอื่นเราต้องหาไฟล์ install มาซะก่อน เสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิก ทั้งนี้เวอร์ชัน Appserv มีอยู่หลายเวอร์ชัน ไม่ว่าจะเป็น 2.3 2.4 2.41 2.4.4a ซึ่งเรากำลังใช้อยู่หรือ 2.5 บางเวอร์ชันอาจจะใช้ด้วยกันได้ บางเวอร์ชันอาจจะใช้ด้วยกันไม่ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างการติดตั้ง Appserv เวอร์ชัน 2.4.4a ให้ดับเบิลคลิกที่ไฟล์ install จะขึ้นหน้าจอดังกล่าวให้คลิก next ไปเรื่อยๆ ตัวนี้เป็นการเลือกไดรฟ์ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร ตรงนี้เป็น user password ถ้าเราไม่อยาก config อะไรก็เป็น server name นะครับ ถ้ายังไม่อยาก config อะไรก็ next ไปอย่างเดียว ตัวนี้เลือกเป็นภาษา TIS 620 ภาษาไทย แล้วรอให้มันติดตั้งเสร็จ ในกรณีที่เครื่องเรามี Appserv อยู่ แล้วอยากลงใหม่ ให้ทำการ remove uninstall ซะ เสร็จแล้วให้ restart เครื่องหนึ่งครั้งก่อน แล้วค่อยลงใหม่ เมื่อลงแล้วบางทีบางเวอร์ชันอาจจะต้อง restart เครื่องอีกครั้งจึงสามารถใช้งานได้ ให้รอจนกว่าการติดตั้งจะเสร็จ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันว่าในการเขียนโปรแกรมเนี่ย Appserv จะลงติดตั้งโปรแกรมมาให้ 3 อย่าง 2 ส่วน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือออกแบบ Database เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้ลองเข้าไปที่ Internet Explorer แล้วพิมพ์ localhost ถ้าเกิดใช้งานได้จะขึ้นอย่างจอภาพดังกล่าว ตรงหน้านี้ จะเป็นส่วนที่บอกว่าใช้ Appserv เวอร์ชันอะไร PHP เวอร์ชันไหน MySQL ซึ่งเป็นฐาน Database ฐานข้อมูลเราใช้เวอร์ชันไหน ในส่วนของเวอร์ชัน 2.4.4a นี้ จะใช้เวอร์ชัน 4 ซึ่งในปัจจุบันอาจจะมีการคนใช้เวอร์ชัน 4 และเวอร์ชัน 5 ทั้งนี้ต้องเลือกดู เมื่อก่อนที่เราจะเข้าไปจะ create สร้างฐานข้อมูลเนี่ย จะต้องออกแบบมาก่อนในบทที่ 3 ของเรา ออกแบบ Database ออกแบบ Table มาให้ครบให้ถูกต้องก่อน เสร็จแล้วจึงเข้าไปที่ phpmyadmin ตรงนี้ถ้าใครไม่เป็นภาษาไทยให้ปรับเปลี่ยนที่ตรงนี้ ภาษา เมื่อสร้างเสร็จ ให้เราลอง create ฐานข้อมูลดู ในนี้จะยกตัวอย่าง ชื่อ Database ว่า dbx เสร็จแล้วสร้าง ชื่อจะเป็นชื่ออะไรก็ได้ ชื่อ Database นี้จะทดสอบสร้างฐาน Database จะสมมุติชื่อว่า Database ของเรามีชื่อว่า Data X ห้ามตั้งชื่อซ้ำกับ Database ที่มีอยู่แล้ว ต่อไปเป็นการสร้างตาราง เราจะสมมุติว่า Table สร้างตารางในฐานข้อมูลชื่อ Data X เนี่ย จะสร้างตาราง ขอยกชื่อตัวอย่างเลย ตาราง Customer แล้วกัน ตารางลูกค้า จำนวน field ยกตัวอย่างสัก3 field ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ให้สร้าง Table และจำนวน field ให้สัมพันธ์กับ Database ซึ่งออกไปแล้ว ช่องข้างในนี้ก็ใส่ชื่อ field ให้ตาม database นี่ขอยกเป็น ID number เอา ID number ID course แล้วกัน ชนิดเป็นตัวอักษรหรือจะเป็นตัวเลขให้เลือกเอานะครับ ถ้าจะเก็บข้อความที่เป็นตัวอักษรให้ใช้วาชา ถ้าจะเก็บแบบตัวเลขล้วนๆ หรือว่าตัวเลขที่เอาไปคำนวณให้ใช้ integer ถ้าใช้วาชาเอาเลขไปคำนวณจะไม่เหมาะนะครับ นี่ขอยกตัวอย่างเป็นวาชาแล้วกัน ความยาวเสร็จแล้วแต่เรา not null นี่คือถ้าฟอร์มที่เรากรอกข้อมูลเรา create เป็น PHP เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็น not null คือถ้าเราไม่กรอกมันก็จะไม่ผ่าน not null คือห้ามเป็นค่าว่าง ถ้าเราเลือกเป็น none เราไม่กรอกก็ได้นะครับ อันนี้ให้ใส่เป็น not null เผื่อว่าลืมกรอกให้เป็นเลข auto อัตโนมัติไหมก็ให้เลือกตรงนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เลือก เป็น primary key หรือเปล่า ก็ให้เลือกไปนะครับ อันนี้ขอเป็นช่องที่ 2 เป็น name customer ละกันสัก20 ความกว้าง 20 ตัวอักษรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็น type แล้วกัน ชนิดประเภทลูกค้า เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ให้กดบันทึก ก็จะเสร็จนะครับ ทีนี้ถ้าอยากจะปรับปรุงแก้ไขอะไร ก็ให้คลิกเลือกตามตรงนี้ โยนทิ้ง ลบทิ้ง หรือว่าเปลี่ยน คลิกเข้าไป ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนข้อมูลต่างๆได้ ตรงเมนูด้านซ้ายนี้สามารถใช้ได้นะครับ คลิกเข้าไป คลิกไปที่จะดูตารางอะไร หรือว่าจะทำการอะไรนะครับ ก็แก้ไขก็คลิกที่เปลี่ยนนะครับ อันนี้จะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับการสร้าง เมื่อต้องการสร้างตารางที่ 2 นอกจาก customer ก็ให้คลิกไปที่ data tag หรือว่าไปที่เลือกฐานข้อมูลเนี่ย data x นะครับ customer แล้วขอสร้างตารางที่ 2 เป็น product แล้วกันจำนวน field 3 ทำเหมือนเดิมครับ ทุกตาราง อันนี้เป็น ID product แล้วกัน เป็น primary key ตรงนี้เขาเลือกเป็น auto auto ต้องใช้ integer นะครับ name pro ราคานี้ควรเป็น integer เพราะเราจะเอาเลขไปคำนวณ ถ้าเลขราคาหลักสินค้าราคาหลักร้อยก็3ก็จะใช้เลข3หลักได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ความเหมาะสม เมื่อเสร็จแล้วให้กดบันทึก มาถึงขั้นตอนนี้ เราก็ได้ Database ชื่อ DataX แล้วก็ฐานข้อมูลชื่อ Customer กับ Product แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับ Database ซึ่งโปรแกรมเราได้ดีไซน์ไว้ว่ามีกี่ table field อะไรบ้างนะครับ ก็ create ตามนี้ เป็นอันเสร็จสิ้นของ การ create database นะครับ ก็ให้นักศึกษาลองใช้เครื่องมือต่างๆดู ว่ามีอะไรบ้าง